ติดฟิล์มกันรอยภายในแล้วดียังไง ในปัจจุบันนะคะ รถหลาย ๆ รุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ย ก็จะมีการตกแต่งภายในด้วยวัสดุต่างๆ อย่างเช่นคอนโซลรถแผงประตู ตรงคอนโซลเกียร์นะคะ หรือว่าตรงพวงมาลัย ก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียม หรือว่า piano black หรือว่าเป็นตัวคาร์บอน ซึ่งเมื่อเราใช้งานเป็นนานๆแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ ดังนั้นเราจึงติดฟิล์มกันรอยภายในเพื่อป้องกันริ้วรอยจากการใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มกันรอยภายในของเรานะคะ ก็จะมีรับประกันให้ ห้า ปีค่ะ แล้วก็จะช่วยปกป้องรถของคุณจากการใช้งาน หรือว่าในกรณีที่เราไป car care หรือว่าเราเช็ดถูล้างรถเองเนี่ยมันก็อาจจะเกิดริ้วรอยเกิดขึ้นได้ สาเหตุที่อาจจะทำให้เกิดรอยได้นะคะ ก็เกิดจากชีวิตการใช้งานประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นหน้าจอทัชสกรีนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะโดนเล็บหรือว่าโดนกำไลหรือแหวนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจได้ หรือว่าตัวคอนโซลเกียร์เราอาจจะวางของหรือว่าวางกุญแจรถอาจจะทำให้เกิดรอยขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นการติดฟิล์มกันรอยภายในเนี่ยก็จะทำให้ปกป้อง แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดรอยพวกนี้ได้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจติดฟิล์มกันรอยภายในนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามปรึกษาได้ทุกๆช่องทางของเราเลยค่ะ เลือกติดฟิล์มที่ดีต้องติดฟิล์ม Zenith นะคะ